วาวะลาหูเจ้าตามการโดยการเถอะสุจะเดินก็ใครจะจากการนะว่าในการจุนใดนำมายังโช เฮยยยนเยินยาวซื้อเบิ่งเปล่าเดินเจ้าดาลาดอนเจ้าในยนในร้อยตัวความเขาบอสา ทำบดีเขาของเงินทองเมมาโมอันมา หายเพราะใดลำบากโรคคา
ท่านสามารถที่จะมาร่วมทำบุญ ถวายปัจจัยกับท่านพระครูบาน้อยในโอกาสต่างๆได้นะครับ ทุกวันนะครับทุกวัน ทุกวันนะครับตอนเช้านะครับเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีนะครับช่วงเช้าจากนั้นพระครูบาน้อยจะขึ้นไปฉัน อาหารเพลนะครับ ช่วงบ่าย บ่าย 2 นะครับเริ่มถึง 5 โมงนะครับบ่าย 2 ถึง 5 โมงแต่ถ้าหากว่าวันใดเป็นวันพระนะครับ ท่านพระครูบาน้อยไม่ฉันบ่าย เป็นปีที่ 26 นะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับของ สมาคมคนตาบอดนะครับ ถึงแม้ ท่าน จะมองไม่เห็น นะครับแต่จิตใจของท่านนั้นขาวสะอาดนะครับ ท่านมาร่วมกับเราทุกปีนะครับ ถึงทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งทุกปีที่มีวันเป็งปุ๊ดนะครับ บางปีสองปีนี้3 ครั้งนะครับ เดือนมกราคมวันที่ 30 ผมจำได้นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ กลางเดือนนะครับ แล้วก็ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายของปีนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2561 ครับ ถึงได้เรียนว่าพิธีกรรมอาจจะไม่เหมือนกันที่ท่านจะมีโอกาสไปเห็นแต่งเป็งปุ๊ด จากที่อื่นๆนะครับ จากที่อื่นๆ แต่ ที่วัดศรีดอนมูล จะเป็นเช่นนี้ครับ จะมีพิธีทางศาสนาก่อนนะครับ คือสืบชะตาให้กับทุกท่านเป็นโอกาสพิเศษจริงๆเป็นโอกาสพิเศษจริงๆ เพื่อรักษาผู้ป่วย ในพื้นที่ของอำเภอสารภี และประชาชนที่เดินทางผ่านไปมานะครับ ไว้รักษา การสร้างโรงพยาบาลก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เพื่อรักษาประชาชน ทุกคนนะครับไม่ว่าใกล้ว่าไกล มีโอกาสมาทำการรักษาแห่งนี้ครับถือว่าเราจะได้บุญได้กุศลกันทั่วกันโดยเฉพาะเป็นโรงพยาบาลแห่งแรก เรียกว่าในประเทศไทย ที่เป็นโรงพยาบาลรักษาในเรื่องของ การบำบัด เกี่ยวกับกายภาพบำบัดนะครับ การรักษาการบำบัดเกี่ยวกับกายภาพบำบัด ไม่ว่าจะเป็นการย่ำขาตอกเส้นนะครับไปที่นั่งนะครับ พิธีทางศาสนายังไม่เสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวกว่าเราจะได้รับพรจากพระสงฆ์พร้อมๆกัน ได้รับการประพรมน้ำพุทธมนต์พร้อมๆกันนะครับ ได้รับการเคาะศีรษะ ด้วยไม้เท้าของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับที่เคาะศีรษะที่พระเดชพระคุณเจ้าพระครูบาน้อยเตชะปัญโยใช้ไม้เล็กๆนะครับที่เคาะศีรษะท่านนะครับเป็นไม้เท้าของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองที่มีอายุมากกว่า100 ปีนะครับ ไม้เท้า หน้านี้มีอายุมากกว่า100 ปีครับ ที่ได้มาร่วมประกอบพิธีใส่บาตรวันเป็งปุ๊ดที่วัดศรีดอนมูลจะเห็นได้ว่าเราจะมีพิธีทางศาสนาเกิดความเชื่อมั่นเกิดความศรัทธานะครับและเราจะร่วมกัน รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของชาวเมืองเหนือเรา ไม่ว่าจะเป็น วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและโอกาสต่างๆนะครับ แต่วันพรุ่งนี้วันนี้นะครับเป็นวันออกพรรษาด้วย วันนี้เป็นวันออกพรรษา
แปลว่า ข้าว อาหารแห้ง ของข้าพเจ้าขาวสะอาดได้มาโดยความบริสุทธิ์ กล่าวสุขโขโหมิสุขโขโหมินะโยมนะ
ครับช้าๆครับไม่ต้องรีบนะครับ พระอุปคุตองค์ที่หนึ่งนะครับพระอุปคุตองค์ที่สองนะครับ จากนั้นก็เป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแรกนะครับพระครูบาน้อยเตชะปัญโยครับ นะครับต่อไปนะครับทั้งหมดรวมพระสงฆ์9รูปครับ เสร็จแล้วเราจะกลับมานั่งที่เดิมนะครับ เสร็จแล้วกลับมานั่งที่เดิมเพราะว่าการศาสนาพิธียังไม่เสร็จสิ้นครับ เพราะเรายังไม่ได้ถวายจตุปัจจัยไทยทานแด่พระสงฆ์คณะจำนวน9รูปนะครับ
โยมนึกในจิตนะสุโขหงมิสุโขหงมินะเวลาใส่บาตรพระนะ รำลึกนึกถึงพระมหาอุปคุตด้วย
ครับวันนี้เราได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับท่านพระเดชพระคุณเจ้าพระครูอนามัยสุพัญโย ท่านเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูลตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในวันเป็งปุ๊ดนะครับ ได้ร่วมการประกอบพิธีทางศาสนานะครับถือว่าได้บุญได้กุศลเป็นอย่างยิ่งนะครับ หลายท่าน